สวัสดีครับ บักหล้าบิลลี่ ออร์แกนิคครับผม โอ้ย มื้อนี้ก็อยู่บ้านสวนซานเหล้าครับผม เมื่อคืนมาแต่งงานปักธงชัยนะครับผม โอ้ย แพะร้องหยังน้อ เอาอีกแล้ว ป๊อกมันบ่เคยแบบนอนแบบธรรมดาคือหมาทั่วไปครับ มันคือยิ้มใส่วะ โอ้ย เช็ดกล้องคราวหนึ่งครับ เออ น่ะ เบิ่งติล่ะ แบบมาเบิ่งแพะครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีครับ ฟ้าหลังฝน โอ้ มื้อเช้าก็หนาวหนาว หิวบ่ เอาเอาเอาเฮ็ดหยังกัน มื้อวานขับรถมาแต่ เอ้ย นั่งรถมาแต่ปักธงชัยก็หนาว หนาวตลอดทางเลยครับ ขนาดนี่เดือนเมษาเดะนี่เนาะ โอ้ย เมษายังแบบหนาวคักพี่น้อง หนาวบ่เซาเลย เอ้อ มื้อนี้พวกอ้ายก็ ไอ้บูธก็ไป เอ่อ เตรียมตัวไปงานชัยภูมิวันที่สี่นะครับผม ผมบ่ได้ไปนะครับผม ผมก็จะกลับไปศรีสะเกษนะครับ ราศีสไลย มีเกณฑ์ทหารนะครับ นั่งก่อน <laughs> มีเกณฑ์ ไอ้ ผมสิไปเกณฑ์ทหารวันที่ห้าครับผม โอ้ย จักสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เออ นี่แหละครับผมกำลังสิออกเดินทาง อืม เบิ่งบรรยากาศบ้าน สวนเพิ่น บรรยากาศดีดีครับมื้อนี้ อืม ฝนตกลงมาไอ้นี่กำลังผลิใบใหม่ ต้นหยังวะ อั่น จำบ่ได้ อ้ายเลาบอกอยู่ว่าต้นหยัง หลงหลง อา อากาศดีดีครับผม มื้อนี้ขี่มอไซค์มา มามอไซค์ ขี่มอไซค์มาครับมื้อนี้ มาเทื่อนี้บ่แม่นมาอยู่อาทิตย์กว่าพู้นบ่ครับ <chuckles> ทันได้ ทันได้กลับตั้งแต่มื้อก่อนวันเกิด จนซุมื้อนี้ล่ะครับ นี่ล่ะ ก็สิได้กลับบ้านนะครับผม มื้อนี้ก็สิไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไปพักผ่อน มื้ออื่นเตรียม มื้ออื่นแม่ แม่มาแต่กรุงเทพเพิ่นว่าสิพาไปวัดนะครับผม ไปไหว้พระ ก่อนสิเกณฑ์ทหารนะครับ นั่นแหล้ว <chuckles> วัดบ้าน บ้านด่าน อำเภอราศีสไลยนะครับผม วัดหลวงปู่ทองนะครับ คันพี่น้องผ่านไปทางอำเภอราศีสไลยนะครับ ก็ไปไหว้ ไหว้ อ่า พระได้นะครับผม หลวงปู่ทอง วัดงามงามครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับ ผมเห็นมาตั้งแต่น้อยน้อย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่พ่อใหญ่พาไป วัดบ้านด่าน เออ ว้า ลมพัดวอยวอยดี มาแล้ว อ้า แม่นแพะร้องหยังน้อ ร้องบ่เซาเลย นี่เด้อพี่น้อง <chuckles> ผู้ใดมาเล่นบ้านสวนก็นี่เด้อครับ บรรยากาศมานอนเล่นอยู่เถียงนาน้อยนี่เด้อพี่น้อง บรรยากาศดีดี แม่นมันหยอกกันรึมันหิวหยังบ่จัก เออ อิหยังปอก บ่กล้าเล่นนำครับช่วงนี้ เอ้า ฉากก็มาฮอดก็เก็บไว้เรียบร้อยครับผม <chuckles> นี่ เก็บไว้ในหั้นครับ นี่ป้ายชานเหล้า เอ้า ไปแล้วครับผมพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมเดินทางกลับบ้านก่อนบัดนี้ ครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อครับผม ช่อง บิลลี่ ออร์แกนิค ครับผม ขอบคุณครับ